皆さんこんにちは。はじめまして、ノンと申します。今年私は22歳です。今仕事は音楽家ですから、ホテルとレストランで働いています。趣味は公園でジョギングをすることです。今まで4ヶ月くらい Jcenter で日本語を勉強しています。どうぞよろしくお願いします。สวัสดีครับ ชื่อนนท์นะครับ ปีนี้อายุ 22 ปี ปัจจุบันเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร แล้วก็ทำงานเป็นนักเปียโนอาชีพตามร้านอาหาร แล้วก็โรงแรมครับ เพิ่งเรียนญี่ปุ่นกับ Jcenter มาได้ประมาณ 4 เดือนแล้วครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยแบบชอบดูพวกอนิเมะญี่ปุ่น แล้วก็สนใจเรื่องการไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ก็เลยลองมาเรียนภาษาญี่ปุ่นดูครับ ตอนนี้อยู่คลาส I3 ครับ เรียนตั้งแต่ B1 เลยครับ คือด้วยความที่ผมแบบไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อน ก็เลยแบบมีความกังวลนิดหน่อยว่าแบบมาเรียนแล้วจะเรียนรู้เรื่องไหมหรือว่าเนื้อหาที่เรียนเนี่ยจะยากไปไหมจะตามเพื่อนทันไหมโอ้ตอน B1 นี่ก็คือแบบอ่านอะไรไม่ได้เลยครับ อ่านฮิรางานะไม่ได้คันจิไม่ได้ แล้วก็พูดก็พูดไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็คืออ่านได้พูดได้ทำข้อสอบได้ครับ <laughs> พอเราคุ้นเคยแล้วก็ชินกับมันแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเนื้อหาครบมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบฟังพูดอ่านเขียนไวยากรณ์แล้วก็พอมาเรียนแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสนิทแล้วก็ผูกพันกับทั้งเซนเซกับทั้งเพื่อนมากๆครับก็รู้สึกว่าบรรยากาศการเรียนทุกคาบเนี่ยสนุกมากเลยครับ